ครับก็สวัสดีครับวันนี้ กลับมาตัดลุ้ยนะครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งครับ1 ตันครับ ส่งคืนนี้ ตอนตี 5นี่นะครับ หัวก็ กำลังสวยๆครับ นี่ ครับตัดเสร็จก็ ยัดกลางคืนครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังตัดอยู่ครับมืดๆนะ ครับช่วงเย็นๆนะมันก็มีหนอนบ้างครับ อันนี้ก็ตัดมาหนึ่งแถว มีหนอนก็เลือกออก ไม่มีก็ส่งครับ นี่ก็ประมาณ ที่ตัดได้ฮะ 4,000 หัว 4,000 ถึง 5,000 นะ นี่นะครับ สวยๆเลย ครับ แล้วก็หนอน